ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Road Review ที่นี่คือสถานที่ที่รถยนต์มีชีวิตจริง ๆ ตั้งแต่ความเร็วไปจนถึงสไตล์ ตั้งแต่ความหรูหราไปจนถึงพลังเรารีวิวให้ครบทุกอย่างเอาแล้วออกสู่ถนนแล้วเริ่มต้นการเดินทางของเราวันนี้กันเลย วันนี้ผมมาจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในยานยนต์ที่หลายคนรอคอยและอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการรถบ้านหรูระดับโลก BMW MOTORHOME รุ่นปี 2026 ซึ่งไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างความล้ำสมัยของเทคโนโลยี ความสะดวกสบายระดับโรงแรม 5 ดาว และสมรรถนะการขับขี่ที่สะท้อนถึง DNA ของ BMW อย่างแท้จริง หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบทั้งการท่องเที่ยวแบบอิสระและยังอยากได้ความหรูหราเหนือระดับไปพร้อมกัน รถคันนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังย้ายบ้านไปบนถนนจริง ๆ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก BMW MOTORHOME 2026 ถูกออกแบบมาให้แตกต่างจากรถบ้านทั่วไปอย่างสิ้นเชิง เส้นสายการออกแบบยังคงเอกลักษณ์ความเป็น BMW ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ที่ได้รับการปรับให้ทันสมัยและเข้ากับสัดส่วนของตัวรถขนาดใหญ่ การจัดวางไฟหน้าแบบเลเซอร์ที่ให้ความคมชัดและความสว่างสูงสุดในทุกเส้นทาง รวมถึงการใช้วัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบาและคาร์บอนไฟเบอร์ในบางส่วนเพื่อลดน้ำหนักรวมและเพิ่มความแข็งแรง ตัวถังมีความยาวเกือบ 9 เมตร แต่การออกแบบที่ลู่ลมทำให้มันดูปราดเปรียว ไม่เทะทะเหมือนรถบ้านทั่วไปล้ออลลอยขนาดใหญ่กว่า 22 นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงช่วยเสริมภาพลักษณ์ความมั่นคงและหรูหรา และไม่ใช่แค่ความสวยงาม BMW ยังให้ความสำคัญกับแอโรไดนามิกเพื่อลดแรงเสียดทาน ทำให้การขับขี่เงียบนุ่มนวลและประหยัดพลังงานมากขึ้น เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่ที่พักเคลื่อนที่ แต่เป็นการยกระดับการใช้ชีวิตไปอีกขั้น ห้องโดยสารออกแบบมาในสไตล์มินิมอลผสมความโมเดิร์นที่หรูหรา ทุกพื้นผิวใช้วัสดุคุณภาพสูงตั้งแต่ไม้แท้หนังแท้ไปจนถึงไฟ ambient light ที่ปรับสีได้มากกว่า 64 โทน เพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สบายๆ 6-8 คน โดยมีพื้นที่ห้องนั่งเล่นพร้อมโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเป็นเตียงได้ มีหน้าต่างกระจกบานใหญ่รอบตัวรถเพื่อมอบทัศนียภาพแบบพาโนรามาระหว่างการเดินทาง ห้องครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครันด้วยเตาไฟฟ้า เตาอบไมโครเวฟ และตู้เย็นที่ซ่อนมาอย่างเนียนตา พื้นที่ห้องน้ำก็จัดเต็มไม่แพ้กัน มีทั้งฝักบัวอัจฉริยะและสุขภัณฑ์ที่ใช้ระบบน้ำหมุนเวียนเพื่อลดการสิ้นเปลือง สำหรับผู้ที่อยากได้บรรยากาศห้องนอนส่วนตัว BMW MOTORHOME มีการออกแบบห้องนอนแยกที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรมขนาดเล็ก เตียงขนาด queen size พร้อมระบบปรับอุณหภูมิที่นอน และระบบเสียงรอบทิศจาก Bowers and Wilkins ที่ทำให้ทุกคืนของการเดินทางเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย นอกจากความสะดวกสบายแล้วเทคโนโลยีก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ภายในมีหน้าจอสัมผัสหลักขนาด 15 นิ้วที่ควบคุมได้ทุกอย่าง ตั้งแต่การปรับอุณหภูมิระบบไฟไปจนถึงความบันเทิงมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่รองรับหลายภาษา รวมถึง AI อัจฉริยะที่ช่วยแนะนำเส้นทางทำนายสภาพอากาศ และจัดการพลังงานในรถเพื่อให้การเดินทางมีประสิทธิภาพสูงสุด ที่สำคัญ BMW ได้ใส่ระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 5G ที่ทำให้การทำงานหรือความบันเทิงออนไลน์ไม่สะดุด ด้านสมรรถนะการขับขี่ BMW MOTORHOME 2026 ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบจากมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังมากกว่า 500 แรงม้าทำให้การเร่งแซงหรือการขึ้นเขาสูงทำได้อย่างมั่นใจ แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่ระบบช่วงล่างถุงลมแบบอัจฉริยะสามารถปรับความสูงและความแข็งตามสภาพถนนได้อย่างอัตโนมัติทำให้การเดินทางราบรื่นทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางทุรกันดาร แบตเตอรี่ความจุสูงสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และยังรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังจาก 20%ไปถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 35 นาทีเท่านั้น BMW ยังไม่ลืมเรื่องความปลอดภัยรถคันนี้ติดตั้งระบบช่วยขับขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยเปลี่ยนเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและสัตว์ใหญ่ รวมถึงระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 ที่สามารถปล่อยให้รถขับเองได้ในบางสภาพการจราจร การมีกล้องรอบทิศและเซ็นเซอร์กว่า 20 จุดช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ว่าการเคลื่อนที่ของรถขนาดใหญ่จะปลอดภัยและแม่นยำ ในแง่ของราคา BMW MOTORHOME 2026 เปิดตัวด้วยค่าตัวที่สูงสมฐานะ เริ่มต้นประมาณ 9 ล้านถึง 11 ล้านบาทขึ้นอยู่กับการตกแต่งและออปชันที่เลือก แม้จะดูเป็นตัวเลขที่สูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายระดับเรือยชบนถนนแล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถบ้านพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้ชีวิตและการเดินทาง สุดท้ายนี้ BMW MOTORHOME 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะแต่มันคือประสบการณ์การใช้ชีวิตที่รวมเอาความอิสระ ความหรูหราและนวัตกรรมมาไว้ในคันเดียวไม่ว่าคุณจะขับมันไปบนถนนไฮเวย์ยาวๆ หรือจอดพักริมทะเลสาบเพื่อใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือก รถคันนี้จะทำให้ทุกช่วงเวลาของการเดินทางกลายเป็นความทรงจำที่ล้ำค่าอย่างแท้จริง